ตกปลาสลิดครับ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการตกปลาสลิดนะครับ
เดี๋ยวอยู่
หมายธรรมชาติ
ข้างทางข้างทาง
ธรรมชาติจริงๆนะครับ
ข้าง ข้างทางครับ
ข้างทางนะครับ
รถวิ่งทึมๆนะใช่ด้วย
อืม โดย นำทีมโดยโปรเก้งนะครับ มาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนี้ใช้อะไรตกครับ ครับโปรเก้ง
เออมันหมูครับ
ใช้มันหมูใช่ไหม
โอ้ยโปรบูมมันขึ้นมาอีกแล้วครับ
มาเรามาดูกันว่าตกยังไงครับ
บุกเก็บไปให้ดีดีเหยียบห่าง
ต้องต้องทำยังไงบ้างโปรเก่ง
แล้วย้อนลงไปเลยเกี่ยวเสร็จย้อนลงไปไล่ลายแล้ว
อ๋อต้องย่อนลงไปใช่ไหม
เรียบร้อย ครับผม แล้วเดี๋ยวมันก็จะตอด
มือไม่ต้องย่อนกันแล้ว
พอมันตอดปุ๊บ เราก็ยกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหไหนไหนลองโชว์ปลาหน่อยดิปลาตัวใหญ่ไหม
นี่ครับ ปลาตัวนี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แค่ประมาณ
ข้อมือข้อมือ
ประมาณฝ่ามือครับ
อ๋อ
ตัวแค่นี้ครับ
ตัวตัวไม่ใหญ่นะ
ครับแต่มันกินดีมากๆครับ
ดูดูปลดปลดปลากันให้ระวิงเลยดูนี่ครับนี่โปรบูมครับ
ครับ เด็กเก็บปลากับปลดปลาครับ
โปรบูม โปรบูมจะทำของผมขาดนะครับ โปรบูม เพราะว่ามันมีชุดเดียวครับ โปรบูม เฮ้ยโปรบูม กินเลยแค่บูม อย่าคาดนะขี้เกียจผูกไม่นะ นะโปรกอฟว่าไงครับโปรกอฟ
สุดยอดครับนู่นยอดมะพร้าวเพิ่งจะลงมาเมื่อกี้นี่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 
<laughs> ตอน
โอ้ยยอดมะพร้าวนู่น
ตอนนี้เมายังครับโปรกอฟ
โอ้ยยัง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 สองสอง
ปลากินดีจัดครับ
ปลากินดีไม่มีเวลากินเบียร์เลยใช่ไหมโปรกอฟ
ขวดสองขวด ไม่มีเวลาได้กินเบียร์เลยโอ้ยุ่งเลย
ยุ่งเลยใช่ไหม
โอ้ยุ่งมาก
ไหนไหนดูมาดู
ไม่มีเวลาได้กินเบียร์เลย
มาดูโปรกอฟตกตกตกกันมั่ง สงสัยโปรกอฟจะไม่ได้ปลาแล้วเงียบ
สงสัย ต่ออยู่ต่ออยู่ต่ออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลามลามลามมองไม่รู้เรื่อง ช่างอย่างกุ้งเลยกูเนี่ย ไอ้นี่มันหมายใครว่ามันกระเทือนบุบบับบุบบับแล้วมันก็ไม่กินเนี่ย
โปรกอฟ สงสัยโปรกอฟจะไม่ได้กินแล้วแหละ
<laughs> ได้ไปเยอะแล้วโอ้
อืม
โปรบูแม่งวิ่งเหยียบแต่คันอย่างเดียวเลยนู่นครับ
เอาโน้นโปรเก่งขึ้นมาอีกแล้ว ดูสิ โปรกอฟยังเงียบเลยตอนนี้
<laughs> โอ้ย
ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ
มันแย่จริงๆเนี่ย
นี่แหละครับ
อ๋อ โหใหญ่ว่ะ เออแจ๋วว่ะแจ๋ว
นี่ครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับ
แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
ขอบอก
ว่าแล้วมึง
หมายนี้เด็ดจริง ๆ
อืม
มึงดันเอาตัวใหญ่ขึ้นไป
ครับ
อันนี้หมายหมายไหนครับเป็นหมายลับหรือว่ายังไงครับ
มาแน่กูเลย นี่ครับมาแล้วมาแล้วมา
อันนี้หมายลับ
อ้าวมาแล้วอีกแล้วนะครับโปรกอฟมาอีกแล้วหนึ่งตัวโปรบูมว่าไงครับโปรบูม
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เงียบกริบ
<laughs>
เงียบกริบเลย
เงียบกริบ
คือ
เดี๋ยวผมผมต้องไปตกมั้งแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตกเลยทำคลิปอย่างเดียวด้วย
อยากมันอยากมันอยากมัน